หาตัวใหม่บ่เห็นนะพี่น้อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง MU NINE Channel นะครับ วันนี้เราจะไปไหนตามไปดูนะครับ วันนี้ที่ลาน
ไอ้
แม่โสระพีนะครับ
เอาขอคลิปหนึ่งขอคลิปหนึ่ง
นะครับมาตามไป
บซิมก่อนบอก
แล้วมากินข้าวกัน
ก็คือเบาแต่ว่า
เฮ้ยสมราคามันเนาะ
หาเก้าร้อยมันเนี่ย
ซ้ำนี่ละถือกว่าอยู่ไอ้นั่นอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมจะอาร์ตจะอาร์ตทำอะไรครับเนี่ยเอาเอา
ครับมี
ไปไปไปเอียงจะเฮ็ดนั่นกัน
มีอะไรกันนะครับยืน
ใส่ ใส่แล่นแล่นแล่น
ยืนมุงทำอะไรครับจะตามไปดูนะครับ
แล่น ไม่ได้
โอ้ลุงกินข้าวนะครับลุงกินข้าว
อืม
ลุงกำลังกินข้าวนะครับ
ยากอะไรเก็บข้าว
แกทำไม
จะรับผิดชอบ
หนูว่าไง
จักอีช่างนอนี่เอามา
ไม่เอา
ของอะไรก็ช่างของน้องไอ้นะยายยินดีรับเอาทุกสิ่งทุกอย่าง
วันนี้กำลังพูดถูกใจมากเลย
ค่ะเอาฝากบอกน้องไอ้คือเก่า
หายใจแห้งจะมันเลียน
ได้นะจ๊ะป้าลอง
เหนื่อยไว้
ป้าเดี๋ยวป้าถอน
ก็ได้เหมือนกัน
มาก็จะเรียกมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันป้าลองเรียกสิ
เรียกว่าของขวัญ
โอ้ยลองสามพัน
เรียกป้าถอนมาเอาของ
เออคุณนายถอน
มาดามสวัสดีครับ
ฝากไปให้คอยก็ได้อยุคำปิดประตูเด้จ้ะ
ข้าวเย็นครับลุง
เอ้าไปปวดเอาตัวน่ะ
ข้าวเย็นแล้วเนี่ย
เขาปิดแล้วก็เปิด
เปิดได้ไหมเขาใช้ก่อนข้างใน
เอาแล้ว
เคาะประตู
ภาษาอาหรับก็มา
เจ้าก็ลอยเข้าไปข้างในแล้วก็เปิด
แล้วเกิดเขาเห็นอีหยังคอยชิบายฉันบอก
บางขายทัวร์กันมากครับ
ช่างว่าเนี่ย บ้า อู้ เดี๋ยวค่อยจะให้ปูท้าเอาไปให้ป้าถอนก็ได้ เงินเช่าเด้อ
กินได้ปะ
อะไร
แทน
ตัวหนู
มา
เอาค่อยเอาไปให้ก็ได้
เพราะอะไรวะเนี่ยเรื่องถ่ายปิดทีวี
ว่าเรา
เราจะไป
ห้อยไว้นะ
แปดนาที
ไม่ยาก ค่อยจะโทรไปบอกมันมันรับโทรศัพท์คน
แล้วบอก
เขียวไอ้เขียวเขียวดำปื้อปื้อกลับมาเด้อเขียวเด้อ
เขียวเขียวน้ำมือเปื่อย
ฉายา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 
จักสีเขียวจักสีดำ
ผู้ใดก็ยาเราอยากสิอยากหัวจักคู่อันไรเถอะยูทูบเบอร์
อยู่ซื่ออยู่ซื่อ
เจ้าก็ยูทูบเบอร์
จะเอาเขียวหรือจะเอาดำ
แม่น
เขียวดำปื้อทั้งเขียวทั้งดำนี่อะไรหนอ มันเป็นซิ่วบ่
ทั้งเขียวทั้งดำกับบางอย่างอันนี้มันเลย
โอ้เขียว
ร่วมกันเป็นที่แหละ
ไปสวนมนต์เดือน
ข้าวอยู่ข้าวอยู่กำลังอร่อย
เอาไว้จงท้องกินก้อยหอยแน่
คอยท่าเจ้ายู่
ปล่อยหอยมันสิบเหลือหน่อยเดียวเขาจะกินคนเดียว
เจ้าเฮ็ดแล้วละ
โอ้แม่นบ่
ผมก้อยแล้วเราบอกป้า
กำลังลุงลุงเสือกำลังจ่อย
ไอ้ชมแบ้นะเด้อชื่อหอยมาเด้อเจ้า
เสือไม่อีกอื่นอ่ะ
ภาพมาเป็นกิโลโห
หลายคนปานี่เอามันหน่อยแท้
ไปเชอรี่
มาเยอะค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
โอ้ย
เอาลุงไปแล้ว
โอ้สามพันแล้วค่ะห้าพันนะจ๊ะ
ปัดโถอะไร
โอ้ยคนดูป้าจำลองตอนนี้อยู่ที่สามพันกว่า
โอ้โห
สามพันห้า
สามพันห้าสามพันห้าสุดยอด
โคตรฮอต
อะไรจะคนดูสาม
ยังไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
ไลฟ์กี่ชั่วโมงแล้วครับ
ไม่ได้เลยเนี่ย
สี่สิบแปดนาที
ไม่นาน
สิบแปดนาทีเองอ่ะ
จะแทงข้างหลังกัน
จะขึ้นแป๊บเดียว
ว่า
จะแทงข้างหลังเดียว
ก็จะมองนี่มาแรงแซงทุกอย่างนะ
แทงเข่าข้างหลัง
ถ้าเป็นรถก็รถสปอร์ตไปแล้วครับตอนนี้
นั่นนะลองว่ายังไงวะ
เดี๋ยวไปดูสไตล์การไลฟ์สดของป้าจำลองนะครับ
ไม่ใช่เพลงนั้นใช่ไหม
บ่แทงข้างหลัง
ไม่ใช่ลองก่อน
เพลง
มาเจ็บใจแห้งย้อนจะแทงข้างหลัง
มันเจ็บใจแห้งย้อนแข้งข้างหลัง หัวใจแหบพังพอเจ้าแทงข้างหลัง
ไม่ไม่เสือ
มาเด้อลายอยู่หัน
โอ้ยเนาะ
มันยังไงขาดข้างล่าง
เดี๋ยวไปเต็มเลยอะไรนิกอะไรนิก
ลุงก็มีขั้วหนูนะครับวันนี้กับข้าวเย็น
ปลาที่เข่าเลยจ้ะ
ปลาที่เผาเพื่อน
บอกข้างในครับลุง
อยู่อยู่บ้าน
นี่ครับลุงกินเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเตรียมตัวไปสวดมนต์นะ นี่เป็นบรรยากาศ
ไปดูป้า
บรรยากาศตอนเย็นนะตอนเย็นประมาณสัก หนึ่งทุ่มนิดๆนะครับตอนนี้หนึ่งทุ่มเป๊ะแน่นอนหนึ่งทุ่มเป๊ะ
เริ่มแล้วนะครับใช้แล้วครับ
พี่อ๋อก็เตรียมชุดมานะ
สวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์หรือยายจำลองไปสวดมนต์ค่ะ
โอ้สี่พันแล้ว
วันนี้นะคะ เชิญ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศไทยนั่งค่ะ นั่งสมาธิบ้านไผ่บ้านมันเด้ออยู่มอมอแม่แม่ นั่งสมาธินะ
กันเด้อพี่น้องของไป
เคล็ดลับค่ะ ปิดหูดังเลยเด้อ
สวัสดีครับจ่าเอ็มครับสวัสดีครับบ่าวต้นผม
ปิดหูดังจังหน่อย นั่งอยู่นี่บอก
หมาหรือหมา
ลุงก็เตรียมสวดมนต์นะครับ เป็นบรรยากาศตอนเย็นครับ ตอนเย็นลุงน่าจะสวดอิติปิโสร้อยร้อยแปดหรือว่าร้อยสิบเอ็ดนะครับ
แอดไปหาเก้าอี้นั่งในไปนั่งสวนไป สวัสดีครับพี่แอนครับ
เอาเลยจ้ายายจำลองก็เอาเลยเนาะ
ทำงานครับพี่แอนสวัสดีครับพี่แอน ยายลองสุดยอดมากเลยยายลอง คนดูคนดูเยอะก็ลองเท่าไหร่นะสามพันกว่า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายจำลองหน่อยเด้อ
นั่งเก้าอี้ก็ได้ไปปวดขานั่งไม่ได้
ดันดันค่ะดันดันนะคะ ดันค่ะ
บรรยากาศตอนเย็นนะครับตอนเย็น
จุเจ้าหูใจอยู่บ่ดันนะคะ คุณบ่ได้หูใจ ดันและดันไม่เจ้าดันยังได้
นี่เป็นองค์ปู่ปาริจิตนาคานะครับ ตอนเย็นๆเนาะเป็นบรรยากาศช่วงเย็น
อยู่ตรงนั้นบ่เนาะ
สวยงามมากนะครับ ลุงก็เริ่มสวดมนต์แล้วเนาะ
สัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะชยชยยสวราชาราคามหาลภังสิทธิเมนะมะนาโคริยเมตโยภสุโธนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชยชยยสวราชาราคามหาลภังสิทธิเมนะมะนาโคริยเมตโย
ครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ